สวัสดีครับ พระคำยามค่ำคืนตอนที่ยี่สิบสอง ขอบพระคุณ จงขอบพระคุณในทุกกรณี ในเทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อที่สิบแปด ถ้าเป็นคนไทยจะต้องรู้จักพูดสามคำนี้คือ สวัสดี ขอบคุณ และขอโทษ ทั้งสามคำนี้แสดงออกถึงวัฒนธรรมอันดีงามของความเป็นไทย คือการมีมิตรภาพ ทักทายกัน ยิ้มให้กัน รู้จักบุญคุณเมื่อเราได้รับสิ่งใดจากใคร ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยหรือมาก หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เรารับประโยชน์ เราต้องมีใจขอบพระคุณและกล่าวขอบคุณ เคยมีคำพูดที่ฟังดูแล้วอาจจะรุนแรง แต่มันเป็นความจริง คือผู้ที่ไม่รู้จักคุณคน เขาผู้นั้นไม่ใช่คน บางคนนอกจากจะขอบคุณไม่เป็น ยังทำร้ายทำลายผู้มีพระคุณ เขาเรียกคนเช่นนี้ว่าคนเนรคุณ เด็กๆจะต้องได้รับการสอนให้รู้จักขอบคุณ ขอบคุณคุณครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ขอบคุณแผ่นดินเกิดที่ให้เราเติบโตมา ขอบคุณพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระคุณมากมายต่อประสบนิกร ขอบคุณรัฐบาลที่ดูแลประชาชน เหล่านี้เป็นต้น และอีกคำหนึ่งคือขอโทษ แสดงความถ่อมตนและรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนกระทำ สามคำนี้ถ้าได้ทำเป็นนิสัย จะช่วยสร้างให้ผู้นั้นเป็นคนมีทั้งคุณธรรมและจริยธรรมในชีวิต เขาจะประสบกับความเจริญและความสำเร็จในชีวิตที่ผูกพันกับพระเจ้า เราต้องอยู่กับทั้งสามคำนี้เช่นกัน ในที่นี้จะพูดถึงคือคำว่าขอบคุณ อาจารย์เปาโลสอนให้เรามีใจขอบคุณ และมีปากกล่าวคำขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ลูกหลายคนโกรธพ่อแม่และพูดไม่ดีต่อพ่อแม่ เพียงพูดไม่ถูกใจ ไม่ได้ให้ตามที่ขอ ทนรออีกหน่อยไม่ได้ ลูกของพระเจ้าไม่น้อยที่ปฏิบัติต่อพระเจ้าผู้มีพระคุณที่ได้ไถ่เขาออกมาจากหนี้แห่งความตาย ให้ชีวิตใหม่ ให้สิ่งดีๆมากมาย แต่แสดงความไม่พอใจพระเจ้าที่ตนไม่ได้รับสิ่งที่อยากได้ ไม่สามารถเป็นอย่างที่อยากเป็น และไม่สามารถไปที่ที่อยากไป บางคนสะดุดผู้อื่น ทำอะไรเขาไม่ได้ก็หันมาโกรธพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระบิดา เป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรม ยุติธรรม และเป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐ พระองค์ทรงรักเราจนให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายเพื่อเรา ฉะนั้นเมื่อเราเป็นบุตรพระองค์ไม่เพียงเลี้ยงดูเรา แต่พระองค์จะตีสอนเราเพื่อไม่ให้เราไปมีส่วนกับความไม่ดี สร้างให้เรามีความอดทน อดกลั้น และเป็นคนดีเพื่อเตรียมเราสำหรับโลกหน้าที่มีชีวิตชั่วนิรันดร์ จงขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจและด้วยเสียงจากปาก ทั้งจากคำอธิษฐานและเสียงเพลงสรรเสริญ ขอบพระคุณพระองค์ตลอดสืบๆไป และขอให้คำสุดท้ายของชีวิตที่หลุดออกมาจากปากของเราคือ ขอบคุณพระเจ้า ท่านผู้ฟังพ่อแม่ลูกในครอบครัวค่ำคืนนี้ อธิษฐานคู่กับคู่พระพร อาจารย์วีรชัยหรือสลัดและชวนพิศโกแว ที่แบ่งปันหนุนใจค่ำคืนนี้ ประเด็นในค่ำคืนนี้มีคุณค่าพ่อแม่ลูกอย่างมาก ฟัง ทบทวน อธิษฐานใคร่ครวญ นอนหลับพักผ่อนให้สบาย พรุ่งนี้พระเจ้าจะทรงนำเราและพระเยซูคริสต์คือสหายเลิศที่ปรึกษามหัศจรรย์ทุกปัญหาที่ท่านเจออยู่จะผ่านพ้นไปอย่างปลอดภัย เมื่อพระเจ้าอยู่กับทุกท่านในครอบครัวในวันพรุ่งนี้ท่านไปไหนทำอะไร พระเจ้าอยู่กับท่านไม่มีใครต้านทานได้ครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
หลับไม่ลงใช่ไหม ทำไมถึงต้องกระวนกระวาย